สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเช้านี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะเช้าเก่าเช้าเดิมนะคะพี่น้องค่ะหลังจากที่บอกพี่น้องว่าสิตัดต้นวาสนามื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะพี่น้องค่ะหินก็สิได้เก็บตัดต้นวาสนาออกเพราะว่าหยังมันเคียงค่ะมันติดหลังคาเพิ่นเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กเนาะค่ะพี่น้องค่ะงานบาทงานซองงานอีหยังเสร็จสรรพเรียบร้อยโอ้ยวิไลเริ่มสบายใจขึ้นมาแล้วค่ะเหลืออยู่สองสิ่งสองอย่างคือว่านี่ล่ะค่ะตัดออกเรียบร้อยแล้วก็เหลือเก็บหินหินที่เอามาก็คือ เป็นหินที่อยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องคะตรงที่มองวิไลปลูกต้นวาสนาเลยค่ะเพราะว่าตอนที่แรกกะว่าเอาว่าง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 ไว้เพื่อที่จะไม่ให้หญ้ามันขึ้นเนาะค่ะหญ้ายังบ่ขึ้นเป็นหญ้าหวายพี่น้องคะตายยากอีหลีขนาดเอาอันยาเผาไหม้ใส่เอาเหล้าอาบใส่เอาใส่ทุกอย่างเอาใส่ทุกยามันก็บ่ตายมันหน้าด้านอีหลีเนาะ <laughs> คือสงสัยสิคือวิไลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> วิไลไม่หน้าด้านนะคะแต่วิไลหน้าทนค่ะทนเอาผัวเขาโอ้ยบ่แม่นดอกค่ะพี่น้องบ่แม่นผัวเขาดอกค่ะเพิ่นก็เป็นผัวของเขาก็จริงอยู่แต่ว่าแค่ในใบทะเบียนสมรสเนาะแต่เรื่องความเป็นจริงหรือว่าการอยู่การหยังก็เป็นของวิไลล่ะค่ะพ่อใหญ่ก็บ่เป็นของผู้อื่นนะคะเป็นของวิไลคนเดียวนะคะพี่น้องค่ะอุ้ยเพ้อฝันอีกแล้วเอามาพี่น้องมามากอบมาโกยหินเอานำกันค่ะพี่น้องค่ะเป็นปกติของวิไลค่ะตื่นขึ้นมาแต่ว่าอาบน้ำแล้วมันเป็นเรื่องที่ผิดแปลกตื่นขึ้นมาขอทำเวียกทำงานก่อนเนาะค่ะขอทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยไปก่อนเนาะพี่น้องพอตัดแล้วเรียบร้อยพี่น้องค่ะก็มาหั่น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 เป็นท่อนๆเพื่อที่จะให้น้องเขยเอาไปถิ่มทงเนาะค่ะเจ้าของเอาไปถิ่มบ่เป็นดอกค่ะเพราะว่าขี่อันคู่บ่ตาบ่เป็นขี่เป็นค่ะแต่ขับไม่เป็นนะคะแต่ให้ขับเองขับไม่เป็นค่ะวิไลก็มาตัดเป็นท่อนเป็นหยังไว้เรียบร้อยเก็บไว้เรียบร้อยเพราะว่ายามน้องเขยอันสิออกไปนาก็ให้เขาเอาใส่รถคู่บ่ตาเอาไปถิ่มนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะชีวิตประจำวันของวิไลค่ะตื่นขึ้นมาสิ่งเดียวสิ่งแรกคือถ้าไม่ทำงานถึงจะล้างหน้าแปรงฟันนะคะพี่น้องค่ะเป็นเรื่องปกติของวิไลบ่มีผู้ใดมาดอมมาดมดอกค่ะอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้มาดมค่ะถ้าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนแล้วเฮาไปอาบน้ำมันโอเคถ้าเฮาอาบน้ำแล้วมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็ต้องไปกลับไปอาบน้ำอีกคือเก่าแม่นบ่พี่น้องคะก็เลยทำงานก่อนค่ะนี่แหละค่ะสภาพที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะต้นวาสนาเพิ่นมีอยู่10ต้นค่ะเพราะว่าวิไลปลูก5กิ่งเนาะค่ะเนาะปลูกอยู่5ท่อนแต่ละท่อนที่มันขึ้นมามันก็ขึ้นมา2ต้น2ต้นมันก็เลยเป็น10ต้นมันนี่วิไลตัดออกไป5ต้นมันก็เหลือ5ต้นเนาะค่ะพี่น้องคะในสวนทุกสิ่งทุกอย่างก็เสร็จสรรพเนาะค่ะด้านของไม้มงคลก็เอาออกจนเรียบร้อยแล้วค่ะเบิ่งเขียวอื้อฮืออื้อฮือแล้วค่ะพี่น้องคะ บาดนี้ก็ยังเหลือนี่แหละค่ะ เหลืออยู่หนึ่งงานหนึ่งสิ่งค่ะพี่น้องค่ะ งานก็คือว่าต้องไปเอาเฟียงค่ะ ต้องไปเอาเฟียงมาปกคลุมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ วิไลปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อย รอแต่มันงอกมันเงยขึ้นมา คือว่าที่แรกวิไลว่าสิไปเอาผักเขียวปีนำป้ามาปลูก ก็เกิดความอาการที่แบบว่าพื้นที่มันหมดแล้วค่ะ วิไลปลูกผักหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย หายใจยากพี่น้องค่ะ ขนาดอาบน้ำมาใหม่ๆเด้ สวยแล้วเนาะ สวยแล้ว แดดออกแล้วเนาะค่ะเนาะ สวยแล้ว แดดออกแล้ว แดดแก่ๆแล้ว อากาศกะยามมื้อเช้าช่วงนี้ มื้อสองมื้อนี้อากาศดีอยู่ เป็นเย็นๆ เป็นลมๆ มื้อเช้านี้วิไลตื่นขึ้นมา วิไลก็ใส่ชุดนอนเนาะ กางเกงขาสั้น เสื้อขาสั้น แต่ว่าอันออกมาเฮ็ดเวียกวิไลก็ <laughs> ใส่สิ้น ใส่สิ้น ใส่เสื้อ อันคือว่าเป็นเรื่องปกติของวิไลเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมานี่อย่าจะไปถามเถาะว่าล้างหน้าแปรงฟันบ่ สูตรเก่าสูตรเดิมค่ะพี่น้องค่ะ คือตื่นขึ้นมาบางมื้อก็ล้างหน้าแปรงฟันก่อน บางมื้อก็บ่เฮ็ดดอกค่ะ เป็นเรื่องปกติของวิไลเนาะ เพราะว่าหยังฮู้บ่ เพราะว่าถ้าวิไลเฮ็ดเวียกปุ๊บ ถ้าเฮาไปอาบน้ำก่อนแล้วมาเฮ็ดเวียก มันก็บ่แล้วแหมพี่น้องคะ วิไลเป็นติดนิสัยคือว่าแนวอยู่ผู้เดียวเนาะ ง่ายๆ พี่น้อง บ่มีผู้ใดมาดมมาหอมมาอันนั้นดอก นอกจากเดี๋ยวพ่อใหญ่มาจั่งซี้ <laughs> ตอนเช้าจั่งสิว่าอาบกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดเวียก จ๊อกๆ แก๊กๆ อันซี้ ถ้าเฮาไปอาบน้ำ เฮาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวแล้วจั่งสิมาเฮ็ดเวียก มันก็เอิ้นอิหยังล่ะ มันบ่แล้วแหมพี่น้องคะ มันก็ต้องกลับไปอาบน้ำ กลับต้องไปเฮ็ดหยังคือเก่า บัดนี้วิไลก็นี่ล่ะค่ะ วิไลเฮ็ดแล้วเรียบร้อย มื้อนี้แล้วอีหลีเสร็จสรรพเรียบร้อย ตัดออกแล้วค่ะ ตัดเป็นบางต้นเนาะ ต้นใดที่มันหะสังกะสีของป้าก็ตัดออก คือต้นใดมันบ่หะ ต้นใดมันไกลแน่ มันเอนๆ มาทางพี้ก็ปล่อยจ่งเพิ่นไว้เนาะ แต่ว่าถ้าอันที่ตัดออกก่อนนั้น ต่อไปถ้ามันป่งก็สิ จั่งสิตัดทางพี้ออกอีกบ่เนาะค่ะ ค่อยๆ ตัดไป ตัดไปเลย วิไลเสียดาย <coughs> นั่นล่ะค่ะ นั่นคือชีวิตประจำวันของวิไลล่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะค่ะพี่น้องเนาะ อีกบ่กี่มื้อเนาะ วันนี้วันพฤหัสเนาะค่ะ วันพฤหัส มื้อศุกร์ เสาร์ พ่อใหญ่เดินทางวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เนาะ พ่อใหญ่ มื้อนี้ 26 บ่ค่ะเนาะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เดินทางวันอาทิตย์ล่ะค่ะ พ่อใหญ่สิมาถึงขอนแก่นกะช่วงเกือบเที่ยงเนาะค่ะ วิไลก็สิได้ไปฮับอยู่พุ้นล่ะ แล้วก็สิพักขอนแก่นอยู่จัก 3 มื้อ จักพักอยู่ขอนแก่นจัก 3 คืนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีเพื่อนบริษัทเดียวกันสมัยตะกี้เนาะค่ะ เป็นเพื่อนเฮ็ดงานบริษัทเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละจุด แต่ว่าเป็นเพื่อนกัน รู้จักกัน แล้วบัดนี้วิไลเคยเว้าไปแล้วเนาะ วิไลเคยเว้าให้ฟังแล้วว่าเพิ่นน่ะ เพิ่น มามีเมียอยู่ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นสมัยตะกี้เพิ่นมีเมียอยู่โคราชบัดนี้ พกพัดเพิ่นเพจั่งใดดอกวิไลก็เว้าคร่าวๆไปฟังแล้วเนาะบัดเพิ่นก็มาได้ใหม่กับเมียเพิ่นอยู่ขอนแก่น เพิ่นพักอยู่ขอนแก่นแล้วเพิ่นเว้าไทยได้เพราะว่าเพิ่นเคยมีเมียโคราชมีเมียคนไทยคนอยู่โคราชแล้วเพิ่นเว้าไทยได้เนาะ หมู่พ่อใหญ่เพิ่นก็สามารถเว้าไทยได้ในหลายเติบแล้วค่ะแต่ซุมื้อนี้ก็สิเว้าเก่งแล้วเนาะพี่น้องคะแล้วบัดนี้ก็ เพิ่นมาได้เมียใหม่อีกอยู่นี่ อยู่ขอนแก่นบัดพ่อใหญ่เราสิไปเยี่ยมเนาะค่ะพ่อใหญ่เราก็คุยกันไว้ว่าเนาะค่ะพักขอนแก่นจัก3คืนแล้วก็จั่งสิมาพักอยู่เรือนนี่3คืนวิไลยังว่าอยู่กับพี่น้องค่ะ <laughs> ที่เอาง่ายๆที่นอนของวิไลทางเทิงอันทางที่นอนน้อยนั่นทางเทิงมันนิ่มมันโอเคอยู่ค่ะแต่ที่นอนข้างล่างเนี่ยมันเป็นที่นอนลูกชายเนาะค่ะพี่น้องมันเป็นที่นอนลูกชายมันเป็นที่นอนยางพารามันแข็งก็เลยถามพ่อใหญ่ว่าเจ้าโอเคนะเพิ่นถามวิไลย้อนกลับมาจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยย้อนวิไลว่า ดีๆนั่นนอนไส <laughs> ว่าเจ้าสิมาถามเฮ็ดหยังคือความหมายว่า น้ำอุ่นก็บ่มีอาบห้องน้ำเจ้าก็นั่งยองๆบ่ได้บัดนี้นอน เจ้าสินอนได้บ่ เพราะว่าที่นอนมันแข็งแต่เบิ่งว่าพ่อใหญ่สิเป็นจั่งใดเขาปกติพ่อใหญ่มาเนาะบ่เคยมานอนเรือนวิไลจักเที่ยค่ะนอนอยู่แต่โรงแรมแล้วก็ยามนั้นก็เช่ารถแล้วก็มาเนาะค่ะสมัยตะกี้สมัยแม่วิไลยังอยู่เนาะค่ะช่วงที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวทุกเทื่อล่ะค่ะทุกเทื่อเพิ่นมาเพิ่นก็ ทุกเทื่อที่มาแวะ บ้านก็สิแค่มา หาพี่น้องหรือว่ายามกลางเว็นมาเล่นอยู่นี่ยามมื้อแลงก็กลับไปนอนอยู่ขอนแก่นจั่งซี้แหมค่ะบ่ได้พักบ่ได้อยู่เรือนวิไลเนาะค่ะยามกลางเว็นก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะอยู่เล่นไปได้นี่แล้วก็ไปหั้นไปนี่ไปทุ่งไปนาบัดยามมื้อแลงมาก็ขับรถกลับขอนแก่นเนี่ยเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้เพิ่นว่าครั้งนี้เพิ่นว่าเพิ่นสินอนถ้าเบิ่งเป็นจั่งใดพี่น้องก็ยังบ่รู้เนาะค่ะ <laughs> วิไลก็เลยว่าอันมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เด้เฒ่า ตั้งแต่ดีๆยังนอนได้เป็นหยังจั่งสินอนบ่ได้ว่าเจ้าสิไปเว้าหยังฮอดเขาข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าไปเว้าฮอดเขาเนาะ เพิ่นซื้อกล้องพี่น้องค่ะเพิ่น งวดนี้เพิ่นซื้อกล้องมือสองเนาะอยู่เมืองนอกเขาสิเฮ็ดเป็นแบบว่าจั่งรถเนาะฝรั่งเขาก็บ่มักซื้อรถมือหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะส่วนมากที่วิไลเห็นวิไลรู้จักนี่เขาบ่ค่อยซื้อเด้รถมือหนึ่งเขาสิซื้อรถมือสองเนาะบัดนี้ กล้องบัดนี้พ่อใหญ่เลยว่าเห็นอันแบบว่า อยู่เมืองนอกจั่งพ่อใหญ่ขายโคมไฟนี่เนาะถ้าเป็นราคาที่ขายเต็มกับ 1,000 2,000เนาะที่ไปขายโคมไฟกันอยู่ฮัมเบิร์กเนาะ ขายได้450ถ้าเป็นราคาเต็มอีหลีก็ พ่อใหญ่ว่าเกือบ 2,000 เนาะค่ะบัดนี้จั่งกล้องของพ่อใหญ่ที่เพิ่นซื้อใหม่นี่บ่แม่นกล้องโตใหม่เลยค่ะเพราะว่า เพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวมันหายอีกเพิ่นเสียดายค่ะพี่น้องคะมื้อคืนเพิ่นก็เลยว่าฉันสั่งเพิ่นสั่งตั้งแต่ตอนวิไลอยู่ล่ะค่ะตอนวิไลอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งที่เขาขายแล้วเพิ่นมักรุ่นนี้รุ่นนี้ที่เขาขายมาเนาะแปลว่าเขาก็ เขาก็เป็นคนเล่นกล้อง แต่ว่าเขาซื้อมาซื้อมาแล้วเขาก็ขายออกจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าฉันบ่ซื้อของใหม่ดอก ถ้าหายเสียดาย บัดนี้เพิ่นซื้อของเก่า เพิ่นผัดเขียนที่อยู่ก็โอเคอยู่ค่ะ ที่อยู่ก็โอเคอยู่ แต่ว่าเพิ่นเขียนรหัสไปรษณีย์ผิดพี่น้องคะ เพิ่นเขียนรหัสไปรษณีย์ผิด ที่จริงเพิ่นสิได้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนั่นล่ะ เพิ่นเขียนรหัสไปรษณีย์ผิดก็คือว่า ปกติเพิ่นสิอยู่เมืองเชียนเนาะ มันก็เมืองเชียนคือกันนะ เพิ่นบ่เขียนโอลิคิงค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นย้ายมาอยู่ตรงที่เพิ่นกับวิไลพักแล้วเนาะ เฮือนที่เพิ่นอยู่กับเมีย แต่กี้เพิ่นก็ขายอิหยังไปแล้ว เพิ่นก็เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนหยังหมด ความเคยชินเนาะ ก็ว่าเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องคะ ความเคยชิน เพิ่นก็เขียนอิหยังโอเคทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> แต่ว่าเพิ่นไปใส่รหัสไปรษณีย์ผิดเขตเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าไคอยู่ค่ะ มื้อเช้าเพิ่นโทรมาบอกว่า วิไลโอเคอยู่ว่าซั่น กล้องตีกลับไปหาเขาแล้วว่าซั่นว่า มันก็บ่มาหาเพิ่นแล้วเนาะ จักมันไปตกอยู่ไส แต่เขาเจ้าก็เช็คๆ แล้วกล้องน่ะตีกลับไปหาผู้ส่งแล้ว มื้อนี้หลังเลิกงานเพิ่น มื้อนี้วันพฤหัสเนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นอยากเฮ็ดงานเป็นมินิจ็อบแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็เช้าบ้านเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวฉันเลิกงานปุ๊บฉันสิขับรถไปเอาเอง เพราะว่ามันประมาณ 60 กิโล เพิ่นนั่นว่าห่างจากหม่องที่ ห่างจากบ้านเฮา เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ว่า 60 กิโล เดี๋ยวฉันสิขับรถไปเอาเอง เพิ่นก็เลยว่า ทีแรกเพิ่นตกใจ เพิ่นแบบว่า คือบ่แม่นตกใจหยังดอก คือว่าบ่อยากซื้อโตใหม่เพื่อที่จะเอามาเที่ยวเนาะค่ะ บ่อยากซื้อกล้องโตใหม่ ก็รอกล้องโตนี้ บัดนี้เพิ่นว่าถ้าบ่ได้ก็คือว่าบ่เอากล้อง ก็สิเอาโกโปรโตน้อยล่ะค่ะ วิไลก็เลยบอกเพิ่นเนาะ โอ้ย เสียดายเนาะ เจ้าคือบ่ซื้อโลด ซื้อโตใหม่ เพิ่นว่า ถ้าซื้อโตใหม่ก็พันกว่า เพิ่นละว่าจั่งซี้ 1,300 1,400 แล้วว่า โตที่ฉันมัก 1,300 1,400 ยูโรนะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ถ้าอีกจักหน่อยก่อน ถ้าอีกจักมื้อสองมื้อก่อน มันเป็นจั่งใด ว่าซั่นว่า ถ้าเขาติดต่อมาพอดีเนาะ เขาก็ติดต่อมาว่ากล้องตีกลับไปถึงเขา เพิ่นเลยว่ามื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เพิ่นสิขับรถไปเอา วิไลบอกว่าเสียดายเนาะ ถ้าเพิ่นบ่มีกล้อง ความหมายว่าถ้าเพิ่นบ่มีกล้องพี่น้องคะ บัดนี้พี่สาวเพิ่นก็มาเมืองไทยครั้งแรกเนาะ แต่ว่าเพื่อนที่เป็นตำรวจมันมาสองสามเทื่อแล้ว เคยมานำกันเนาะค่ะ แต่ว่าพี่สาวเพิ่นครั้งแรกนะ ครั้งแรกของพี่สาวเพิ่นที่มาเมืองไทย วิไลก็เลยว่าบ่มีอันเก็บภาพอันจั่งซั้นจั่งซี้ วิไลก็เว้า เพิ่นก็สองจิตสองใจเด้อพี่น้องคะ เพิ่นก็ว่า ฉันสิไปเบิ่งโตใหม่ สุดท้ายก็เพิ่นได้กล้องแล้วค่ะพี่น้องคะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเป็นบทเรียนต่อไปเฮาเฮ็ดหยัง เพิ่นว่า ยามเพิ่นสิเอาเข้าเอาออกซอยเบิ่งแหน่เด้อ วิไลก็ซอยอยู่เด้ค่ะ วิไลจ่มให้ลาวจ้ำๆๆๆอยู่เด้ อันตอนอยู่อิตาลี บ่แม่นวิไลบ่จ่มเด้ วิไลจ่มให้ลาวปังๆอยู่ว่า เก็บให้เรียบร้อย อิหยังเรียบร้อย ลาวล่ะเผลอเลอเอง แต่ก็โทษไผบ่ได้ โทษทั้งสองคนล่ะเนาะพี่น้องค่ะ เอา มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะ เอา ลืมนะครับเนาะ กันนี่ค่ะ เฮ็ดเวียกเรียบร้อย งานบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ สวนก็เฮ็ดแล้ว ผักก็หว่านแล้ว รอแต่มันงอกเงยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ รอแต่มันงอกเงย แต่ว่าแล้วก็บ่แล้วดอกค่ะ วิไลสิไปหาเฟียงมาโปะอยู่ เพราะว่าแดดมันร้อนเนาะ หน้าดินมันแข็ง หน้าดินมันแห้งมันแข็ง วิไลสิไปหาเฟียงมาโปะไว้อยู่ เดี๋ยวออกไปทงพุ่นละค่ะเดี๋ยวออกไปทงออกไปหน้าน้ำนองพุ่นละจังสิหา เดี๋ยวจะไปหาเฟี้ยงมาโปะไว้ เสร็จสับเรียบร้อยดอกค่ะงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยบาดนี้ก็ได้เวลาเด้อค่ะพี่น้องคะได้เวลามาเป็นหนอนค่ะ <laughs> คือนี่นะคะเนาะ เป็น นี่ค่ะ เตรียมสอบ B1 ค่ะพี่น้องคะวิไลต้องอ่านค่ะเพราะไงบอกว่าต้องอ่านเพราะว่า ข้างหน้าวิไลไปนี่ ความหวังว่าสิไปเที่ยวฝรั่งเศสก็คือ <laughs> สิผิดหวังไปแล้วล่ะพี่น้องคะเพราะว่า พ่อใหญ่ติดต่อหมองเรียนได้แล้ว แต่ว่าบ่ได้เรียนใน Volkshochschule ค่ะ Volkshochschule นั่นเขาบ่มีที่นั่งให้ที่วิไลเรียนอยู่ประจำที่กรือเบนเซนนั่นเขาไม่มีที่นั่งให้สำหรับวิไลเนาะค่ะเนาะให้มันเต็มเนาะค่ะมันบ่มีที่ว่างมันเต็มเพราะว่าห้องนึงเขาบ่ได้แบบว่าเขาจำกัดคนเท่านั้นเท่านี้เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลย หาหมองเรียนให้วิไลเป็นเรียนเกี่ยว คล้ายๆกับแบบเป็นพิเศษนะคะพี่น้องคะหรือว่าคนไปเรียนพิเศษจังซี่ล่ะค่ะ แต่บ่ได้เรียนที่ Volkshochschule แต่ว่า แพงกว่าของเก่าอีกค่ะอายุ Volkshochschule อยู่โรงเรียนของชุมชนนั่นจ่ายแค่390ยูโรเนาะค่ะเนาะอันนี้มองที่พ่อใหญ่หาให้นี่จ่าย450ยูโรค่ะพี่น้องค่ะ450ยูโรต่อ1โมดูลค่ะ วิไลต้องติวเข้ม <laughs> เพราะวิไลต้องเรียนB1 เนาะค่ะ B1 จบปุ๊บ วิไลต้องสอบค่ะวิไลต้องสอบ B1 ไปข้างหน้านี่พ่อใหญ่บอกว่าหนึ่งต้องสอบ B1 ให้ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งกะถึงสอบบ่ได้กะ ต้องให้มันดีกว่าเดิมเนาะวิไลต้อง พ่อใหญ่บอกว่าหอบไปนำเที่ยวก็สิให้หอบไปนำพ่อใหญ่สิติว <laughs> วิไลไปนำแล้วอยู่บ้านเพราะแล้ว พ่อใหญ่ก็เลยบังคับว่าอยู่บ้านก็อย่าสิเฮ็ดตั้งแต่อันนี้หลายว่าใส่ใจเบิ่งหนังสือให้ฉันแน่ว่าซั่นเนาะความเนาะเพิ่นก็อยากให้วิไลได้ดีคือว่าล่ะพี่น้องคะอันที่เพิ่นบอกเพิ่นจำเพิ่นจมให้เพิ่นก็อยากให้วิไลได้ดีล่ะค่ะพี่น้องคะหลังจากเวียกยามมื้อเช้ายามหยังแล้ววิไลก็สิมานั่งจังซี่ล่ะค่ะอ่านหนังสือเนาะค่ะเนาะ ถึงว่ามันจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาหรือว่าอ่านไปแล้วมันสิ ทะลุออกไปหมดก็ต้องอ่านเนาะอย่างน้อยเราจำคำศัพท์ให้ได้แม่นมันให้ได้แม่นยำเฮาก็สิฮู้ว่าเขาเว้าหยังบวกกันไปเพราะเฮาฮู้คำเน้นของตัวศัพท์มันก็สิโอเคเนาะเพราะว่ามีน้องหรือว่ามี เด็กน้อยรุ่นลูกล่ะค่ะพี่น้องคะวิไลเอิ้นลูกสาวลูกสาวล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าอ่านไปโลดแม่อันที่เอาให้นะอ่านไปเลยอ่านไปให้จบอ่านกลับไปกลับมาเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่แต่ว่าให้มันผ่านตายามเฮาไปสอบมันก็สิได้ฮู้เนาะค่ะพี่น้องคะเอาล่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะเนาะเอาคือว่าล่ะค่ะแต่ละวันของวิไลก็คือจังซี่ล่ะค่ะมื้อเช้านี้วิไลเห็น แล้วก็ <laughs> วิไลเห็นยอดติดตาม 2,500 โอ้ วิไลก็ชื่นใจเนาะพี่น้องค่ะ ถึงไม่ขึ้นปุ๊บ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  แต่การพัฒนาของช่องก็ขึ้นไปนิดๆๆๆจั่งซี้ก็วิไลก็ดีใจเนาะค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมที่มาเป็นกำลังใจและเฮ็ดให้ยอดวิววิไลขึ้น ให้ยอดตามวิไลขึ้นมา ถึงจะไม่มากแต่ขึ้นวันละนิดละนิดก็ความภูมิใจในการทำช่องเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ